ตูดไปไหนมานะไป
วีอาร์วันอ่ะ
ไปทัวร์บ้านผมมาแล้วก็ลงมานี่โอ้โหอุตส่าห์จะไปเที่ยวบ้านผมก็ไม่บอก ใครพวกเราต้องมานั่งรอ
นี่มันกี่โมงเนี่ย
หกโมง
เมื่อวานแม่งส่งมาหกโมงหกโมง
ยี่สิบสาม
หกโมงยี่สิบสามดูนาฬิกาทองผมก่อนนี่เรือนละแสนนะ
เดือนละแสน
นาฬิกาทอง
ไหนดูดิ
เห็นยังขอบทอง
ซื้อกรอบมาใหม่เหรอ
ซื้อกรอบเท่าไหร่พันหนึ่ง
แม่เขาอุตส่าห์บอกว่าเรือละแสน
ถ่ายรูปแบบไหมครับ
ถ่ายแล้วใช่ไหม
นั่นไง
ไปกับฟ้าแล้ว
ล่างแน่นหน่อย
ยังอยู่ มันยังอยู่นะ
ไม่ขันด้านล่างแน่นหน่อย
ไม่แน่นเลย ชอบนะเนี่ย อ๋อผ้าไอ้ที่มันขายนี่ด้วยป่ะที่มีที่กรองน้ำด้วยป่ะที่กระติกกรองน้ำอ่ะ
อันนี้พี่พาก็กลัวมีคนกินครับตอนเขากรอกเสร็จเขาถุยไปทีนึง
ดีไหม มีน้ำฉีดไม่ค่อยออกป่ะเสลดมันตัน เสลดมันตันรู
เออก็น่าใช้ดีนะอย่างนี้
ไม่เคยเล่นมุกนี้เลยนะ เอ้ยมานี่ทำไมไม่มีอะไรกิน
ป๋าป๋า ป๋ามาลองเทียบหน่อยดิ
ถามจริง
นั่นไงของกินอยู่นู่น
นี่ของกินเต็มเลย
มาทำอะไรมาแล้วไม่มีอะไรกิน
โอ้ท่าทางเหนื่อย
มัน
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ขึ้นมาเร็ว
บอกพี่มาวันไหน
ก็เลยครับ
ครับ
ถ่ายรูป
เสร็จแล้วค่อยบอกใช่ไหมบอกมัน
ต่อเลยครับ
พี่ต่อมาหรือเปล่าเนี่ย
เปิดหน้าด้วยครับเปิดหน้าด้วย
ไอ้โม่งนี่ใครเนี่ย
ขี้เกียจอ่ะ
เปิดหน้าด้วยแป๊บนึง เอาท่าเท่ๆหน่อยครับ
เอาเท่เลยเหรอ
อย่าอย่าเอาขาไว้บนจักรยานไม่เอา
เป็นการดูถูก
อย่า
เฮ้ยอย่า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 
อย่า มันมีท่าของเขาแล้ว อย่าไปทำตาม
เออเขาเป็นท่าท่าประจำตัวเขา
เราคิดท่าใหม่กันไหม
เขาค่าเรียนแบบ
บังไหมเนี่ยไม่บังนะ ล้มไหมเนี่ย
หนึ่ง
เอายัง
อ่าหนึ่งสองสาม
หลุม
ก็ไหนคุยกันว่าจะไปนู่นไงไอ้นี่มันเลี้ยวอ่ะเอ้า
ห่อหมกของเรา ก็อร่อยนะครับ
เอาก็เดี๋ยวโดนด่าก็เลยเอาทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวอ้อม
ให้ไปเหนื่อยนะเนี่ย
แล้วก็ของฝากอีกมากมายนะครับ
ไอ้นี่มันเลี้ยวอ่ะ ถึงว่า เป็นไงเหนื่อยไหม
โดยเฉพาะวันนี้เป็นวัน
เหนื่อยแน่เหนื่อยแน่
หยุดราชการเสาร์อาทิตย์นะครับ
เอาไหมเอา
ก็
โอ้เลย
คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะ
ไอ้อุ้ยอะ
แล้วก็มาพักผ่อนกันที่นี่บ่อย
กลับละ
ฆาตกร
นะครับเราก็มี
อะไรวะกลับแล้วเหรอตูด
ของฝาก
มีธุระแปดโมง
กลับแล้ว
จากชายทะเลลาวขาวนี้
เดี๋ยวไม่ทันเมื่อวานโดนเมียด่าไปทีละ เอา
ไว้กับทุกท่านที่ถือติดมือไป
ไปแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ เข้าไปแล้วเหรอ
ยังครับ
เพิ่งมาถึงนานแล้วเหรอ
เนี่ยรออยู่ไป
ถ่ายอยู่ใช่ไหม มา
ครับ
คนถ่ายแม่งฆาตกรชัดๆลากน้องอุ้ยมาอาร์เอสเป็นไงอ่ะหนีกลับเลย
วันนี้นอกจาก จะนำพิซซ่ามาเลี้ยงแล้วนะครับก็ยังร่วมทำบุญกับศาล
มาที่หลังกลับก่อนด้วย
เจ้าพ่อพระขาหนูอีกจำนวน
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหทำงี้คราวหน้านะไม่ต้องมาเลยอยู่พุทธแหละแล้วปั่นมานี่
หนึ่งพันบาทนะครับ ชุดเดียวกันนะ ผมประกาศให้ทั้งสามท่านเลย
นี่ตูดเราเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่ะพี่ตุ๊กกลับแล้วเหรอ
คุณนวลสกลขัตติยะ
กลับไปแล้วฮะ
กลับไปแล้วสิครับ
คุณนุชยา
เทพติดปีกเขาบินกลับไปแล้วครับ
รัชตะสมบูรณ์
วันนี้นกอินทรีไม่ไหวฮะบิน
และคุณ
อ๋ออ๋อ
ไม่ขึ้น
วิภาดาลุ่
ไอ้เมื่อกี้ที่ออกนี่คือกลับ
กลับ
งเป้า
บ้าน
บ้าน
นะครับร่วมทำบุญ
เจอลมทะเลกลับบ้านเลย
กับศาลเจ้าพ่อมหาโลอีก
ช้าก็ช้ากลับก็เร็ว
มาก็ช้ากลับก็เร็ว
จำนวน หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท
ถึงว่าไม่กินไงก็เลยกลับ
ไม่มีแรงแล้ว
นะครับ ก็ขอ
แล้วกล้องอยู่ไหน
เอาอยู่นู่นแล้ว
แล้วกล้องอ่ะ
ถ่ายไปถ่ายไป อ้าว ได้เลยเหรอ
อ๋อนี่นี่มันถ่ายแล้วครับ
ต้องกดอะไรป่ะ
ถ้าจะกดถ่ายรูปก็กดปุ่มนี้นะโอเค
อ๋อ อ้าวแล้วถ้าไม่ถ่ายอ่ะ
ก็นี่มันกัดถ่ายวิดีโออยู่แล้วครับ
งั้นถ่ายเป็นวิดีโอไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายเดียวอยู่
ไม่เป็นเราเป็นแล้วมันติดหมดแล้ว
เต็มอ่ะ เราอะเต็ม
เล็งเล็งหน่อยครับ มันชัดมาข้างบน
อืม
ไม่ต้องไปเยื่อนก็ได้ครับอยู่เฉยๆก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราขยับไปเองก็ได้ ต่อไม่ต้องไปเยื่อน
<laughs> อ้าว เฮ้ย สองคนข้างหลังเอาด้วยไหม
คุยอะไรกันหนุ่งหนิงกันสองคนนะ
อ่ะใส่ให้ด้วย
พี่ต่อต้องระวังนะครับ พี่ภาคแปลกๆเลยนี้
โอ้ย
สูงสิงกับผู้ชาย
เอาใหม่เอาใหม่ใครใหม่ใครใหม่
ปุ่ม ปุ่มเสียงก็ได้เหรอ
ได้งั้นนะ เอามุมนี้มุมนี้เฉียงเฉียงเฉียงเอายาวๆเอาหางยาวๆ
เอาต่อลงไปนอนที่พื้นอ่ะแล้วเฉียงขึ้นมา
เออ
ติดข้างหลังไม่เป็นไรใช่ไหม
ติดติดท่อล่างเลยก็ได้นะ อะไรวะ <laughs> ติดท่อล่าง
ถ้าถ้าต่ำไม่พอต่อลงพื้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดไอ้พวกนั้นทิ้งไป
เอายาวๆไปนู่นเลย
ถ่ายยาวๆไปเลย
หนึ่ง สอง
เคสนี้กันน้ำนี่ครับ
กันแค่อะไร
กันแต่มัน
กันตกเฉยๆกันน้ำนี่ คือคือกันกันน้ำคือกันน้ำไม่ต้องน้ำแล้วอ่ะคือทิ้งเลย
ถ้าตกไปตรงนี้ก็ไม่ต้องกันแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บเลย
ระวังตกนะมันมีร่องเดี๋ยวเดินเดินอยู่เตี้ย เดินอยู่เตี้ยเลยเหมือนได้แก่ ไอ้แก่ร่วงเหรอ ไม่แก่ตอนไปเอาเด็ก
ช่วงที่ศาลา
แม่งนั่งศาลาลุกขึ้นมาหายไปครึ่งตัว
สาระไหน
ที่ศาลาตรงออเด็กอะ
ครับตอนนี้พระคุณเจ้า เดินทางถึงแล้วนะครับ แต่ทุกท่านนะครับหลังจากที่พระคุณเจ้านั่งประจำอาสนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับได้เข้ามาด้านในศาลของเรานะครับ
ไอ้มึงต้องถ่ายไปมุมนู้นเลย
เพื่อร่วมกันทำบุญ
จริงเหรอ อย่างนี้ได้ยัง
งานประจำปีศาลเจ้าพ่อมหาของเรานะครับ
เอาเอาโทรศัพท์เลยเอาโทรศัพท์
เดี๋ยวให้น้องใหม่มันส่งมาก่อน
หนึ่งสองสาม
มุมยาวๆมา
ถ่ายไม่ต้องดีมากครับไม่ต้องเล็งเยอะถ่ายถ่ายไปเดี๋ยวรอ
เขี่ยขึ้นมาเป็นนี่เลยเขี่ยขึ้นมาเป็นกล้องเลย
โอ้เขี่ย
เรียบร้อยแล้วเชิญนะครับเชิญทุกท่านนะครับที่นำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงเล่นอะไรมึงเนี่ย
กับข้าวหวานมาทำบุญก็ขอเชิญในศาลนะครับด้านศาลของเรา
มึงจะเล่นอะไรมึงเนี่ยจับจับตะเกียบหน่อยไหม
นี่นะครับ ก็หลายๆคนนะครับ
หนึ่งสองสาม
หลวงพ่อ จะได้เห็นว่าเรา มีความรักมีความสามัคคี
นี่
กันทั้งหมู่บ้านนะครับยิ่งเยอะ
ขี่ขี่ไปเลยขี่ไป
หลวงพ่อก็ดีใจ
ไม่ไม่
นะครับ ที่เราได้มาร่วมกันวันนี้นะครับ
เอาขึ้นไปวางไว้บนนี่
เชิญนะครับด้านใน ปัจเจือ อ่า ปัจเจือเอาเก้าอี้มาด้วยมานั่งใกล้ๆหน่อยอืม
เธอไปสองเก้า
เอาเก้าอี้มาด้วยมานั่งใกล้ๆหรือเลื่อนขึ้นมาที่โต๊ะก็ได้โต๊ะอาหาร
เอาเอาเอาให้เห็นแค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวฉันเสร็จ
ให้มึงเอื้อมมือมาจากเฟรมดิ
ก็เป็นของเราแล้ว นะครับ
ทำไม
แล้วเอาเอาแบบเห็นแค่นี้เอาเห็นแค่ลงไปอ่ะ
ก็สนองศรัทธาของหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะพิซซ่า
ไม่มึงจับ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 แฮนด์ไว้จับแฮนด์
ข้าวเช้าเป็นพิซซ่า
ทาง
เด็กๆก็เตรียมกันแล้วนะครับ
ยังไงอย่างนี้เหรอ
ไม้เลยไม่ใช่
คุณบอก
อย่าเลย
หลายท่านบอกหิว
เออ
หิวก็ รอสักครู่นะครับได้แล้ว
อ่ะถ่ายเอง
อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหลังจากที่หลวงพ่อได้
มึงเลื่อนไป ไม่เห็น มึงเลื่อนไปอีกประมาณสองเก้า
สวดพระพุทธมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์กันแล้วก็
เออ เออนี่นี่เอาเอาท่าเดิมท่าเดิม
ใส่บาตรกัน
หนึ่งสองสาม
นะครับแล้วก็ถวายพระทหารแด่หลวงพ่อ
เอากดหน่อยกดหน่อยกด
วันนี้รับรองว่าฉันไม่
ประมาณนี้
อ่า
หมดแน่นอน
แล้วมันถ่ายไงอ่ะ
กดปุ่มนี้ด้านข้างนี้
นะครับขอเชิญด้านในนะครับเดี๋ยวจะได้เงียบเสียงให้กับทางด้านในศาล
อันไหนเนี่ยเหรอ แล้วนี่คือถ่ายแล้วใช่ไหม
ครับมันจะค้าง
ได้
ให้จับไว้จับไว้
บูชาพระอาราธนาศีล
เข้าหาหน่อยถ้าเข้าหาหน่อย
พร้อมๆกัน นะครับ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
สุดท้ายก็คือการถวาย หลวงปู่ทวดไว้ประจำศาล
กล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้ด้วยครับ
พอแล้วพี่
เจ้าพ่อพระขาวของเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะหล่นแล้วพี่
นะครับ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
จะหล่นแล้วพี่
อ้าวชิบหาย
ไม่เป็นไรมันมันมันวิดีโออยู่แล้วไม่เป็นไร
กลายเป็นอะไรเนี่ย เอาวิดีโอ
เดี๋ยวได้รถใหม่แล้วเว้ยชาว
ไม่มีรถใหม่แล้ว
เข้าหารเข้าหาร
ผสมน้ำทะเลด้วย
สบาย บรรยากาศมันดี
<laughs>
ไม่มันแค่ช่วงที่เข้างานอ่ะ ถ้าวันไม่ค่อยปกติ เออถ้าวันช่วงที่เข้างาน
โอ้โห